สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ยายจะมาทำข้าวหยำปลาทู ทำปิงโตให้ลูกชายไปทำงาน ยายทอดปลาทูเสร็จแล้ว มานั่งแกะปลาทูเอาก้างออก เดี๋ยวก้างจะติดคอลูก แกะ แกะไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ เสร็จแล้วก็โชว์ปลาทูสักหน่อย เสร็จแล้วตักข้าวออกมา ทิ้งไว้ให้เย็นลง เสร็จแล้วก็ทำน้ำพริกน้ำปลาลอย เอามาราดข้าว แล้วก็คลุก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 คลิกคลุกคลิกโคเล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 ให้เข้ากัน ข้าวกับน้ำปลา เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อปลาทูที่แกะเอาไว้ โคเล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 ให้เข้ากันอีกสักหน่อย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนึกหูเสียงยายเด้อ อ่ะโชว์ซะหน่อย เสร็จแล้วก็ตักข้าวใส่ปิงโต ใส่หมูหวานลงไป เพื่อนๆอยากจะกินหมูชิ้นก็ได้นะ แต่ยายเอาหมูบด เพราะมีหมูบด เสร็จแล้วก็ตักเนื้อปลาทูลงมาซีกหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่ผักนิดหน่อย ต้องมีผักบ้าง เดี๋ยวจะว่าไม่ครบ กินแต่หมูแต่ปลาอย่างเดียวไม่มีผัก เสร็จแล้ว น่ากินไหมทุกคน ข้าวหยำปลาทู ปิ่นโตให้ลูกชาย